เด็กข้อมีเมียว
ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่เซฟูซาเดรอดชีวิตเป็นคืนที่สองก็ได้เล่านิทานการผจญภัยของเขากับเพื่อนร่วมทางที่ชื่อว่าสมหลาม ทั้งเซฟูซาเดและสมหลามออกเดินทางจนพบกับรอยลื่นในป่า ที่คาดว่าน่าจะเป็นการลื่นไถลของจานบิน UFO นั่นเอง แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
เซโลงัง บาร์เซโลนา เซบียา ลาลิกา สเปน ลูกค่ะ เอ้า มีอะไรท่านพ่อ พ่อเรียกลูกตั้งหลายรอบแล้ว แต่เจ้าไม่ได้ยิน หรือว่าจะเครียดเรื่องท่านเสาเลียอยู่ ไม่เรียกแล้วเหรอ วันนี้พ่อได้ยินว่านิทานจะจบแล้ว ทำไงดีพ่อไปกินยาอัลไซเมอร์แล้วพักผ่อนเถอะที่เหลือข้าจัดการเองโธ่ลูกพ่อ
เซฟูซาเดพูดตัดบทไปเพื่อไม่ให้ท่านพ่อเป็นห่วงมากนัก ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว เขายังคิดไม่ตกเลยด้วยซ้ำ
นิทานพันหนึ่งโรตี ไม่มีโรตีสักฉาก นึกว่าจะได้กินโรตีตั้งแต่ฉากแรกแล้วนะ
เขาถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะเดินทางไปเข้าเฝ้าสุลต่านใจโหดที่เรียกเขามาตั้งแต่บ่าย ครั้งนี้ยังไงนิทานต้องจบแน่ๆ เพราะเขากำชับเซฟูซาเดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้ว
ไงท่าน
ฮึมาได้แล้วเหรอเซฟูซาเด เอาล่ะ ข้าเนี่ย ปูเสื่อรอเจ้ามาตั้งแต่เช้าแล้วนะ ไหนเล่าตอนจบมาสิ
แล้วพวกเราก็โบกมือลาจากกันจบบริบูรณ์
เฮ้ย เดี๋ยว ก่อนจะเล่าตอนจบเนี่ย เล่าที่ค้างไว้เมื่อคืนด้วยสิ
อ๋อ หลังจากที่เจอรอยลื่นไถลแล้วนะท่าน เราก็เดินทางตามรอยไปจนพบกับ
พบกับ
โอ้ ยานขนาดใหญ่เท่าไหนอะเท่านี้บะลำหำ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
วัสดุทำมาจากเหล็กวาเลเรียนและพลูโตเนียม โพแทสเซียม ลิเธียม ฮีเลียม ไทเทเนียม โซเดียม ออกซิเจน
เฮ้ย ออกซิเจนมันไม่มี มีแต่ออกซิเจน
ก็นั่นแหละ รวมๆกันเยอะมาก พวกเราค่อยๆเดินเข้าไปสำรวจยานนั้นอย่างสงสัยใคร่รู้ แต่ทันใดนั้นเอง เมื่อเราชะโงกหน้าเข้าไปดูข้างใต้ยาน ก็พบกับร่างสีเขียวฟ้า สองร่างยืนจังก้าอยู่ข้างใน โอ้โห น่ากลัวมาก แต่ทันทีที่เรากำลังจะวิ่งหนีไปนั้น กลับมีเสียงตะโกนมาจากร่างใหญ่นั้น ลุกมา
เอ้า หมายความว่ายังไงกันล่ะเนี่ย
เมื่อร่างนั้นค่อยๆวิ่งออกมาจากนอกยาน ตรงเข้ามาหาเรา ข้าก็พบว่าทั้งสองร่างนั้นเป็นเหมือนสมหลามไม่มีผิด
ฮะ เออ แล้วไงต่อวะ
แร่างประหลาดทั้งสองร่างแนะนำตัวกับข้าว่าพวกเขาเป็นพ่อแม่ของสมหลามออกตามหาสมหลามมาหลายปีแล้วเรื่องมันมีอยู่ว่าพวกเขามาจากดาวเมดิเตอร์เรเนียน
อ้าวชื่อเหมือนทะเลบ้านเราเลยบ้าปะ
คือว่าทั้งดาวเนี่ยท่านเป็นมหาสมุทรหมดเลยแล้วครอบครัวสมหลามก็อยู่ที่ดาวนั้นแต่ว่าตัวสมหลามเองเชื่อว่านอกจากพวกเขาแล้วมันต้องมีมนุษย์ต่างดาวอยู่ที่ไหนสักแห่งจึงสร้างยานอวกาศขึ้นมาเองแล้วออกตามหา
เออ
UFO ตามข่าวที่ลือกันว่ามีอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก
เออเข้มข้นว่ะเล่าต่อเล่าต่อ
จากเรดาร์ของพ่อแม่สมหลาม
เออ
พบว่าสมหลามมาทำยานตกลงที่โลกของเราเมื่อหลายปีมาแล้วและดูเหมือนว่าสมหลามจะสูญเสียความทรงจำและคิดว่าตัวเองตายกลายเป็นผีมาตลอดเลยจริงๆแล้วลูกยังไม่ตายนะสมหลามแม่เขาว่างี้
เออถ้างั้นน่ะจากข่าวลือหลายปีที่ว่าป่าท้ายหมู่บ้านมี UFO เนี่ยก็หมายถึงไอ้สมหลามนี่นั่นดิ
ใช่
งั้นสรุปว่า UFO ที่สมหลามตามหา
ก็คือพวกเราเอง
และ UFO ที่ตกลงมาก็คือ
พ่อแม่สมหลามที่มาตามหาลูก
งั้นที่เจ้าเดินทางออกตามหา UFO กับไอ้สมหลามเนี่ยจริงๆแล้วก็คือตัวสมหลามเองที่เป็น UFO ใช่ปะ
ใช่ตามนั้นเลยตอนแรกที่รู้ตกใจทับยา
เออหักมุมสุดๆไปเลยว่ะแล้วสรุปเนี่ยยังไงต่ออ่ะ
ข้าก็คืนสมหลามให้พ่อแม่เขาเอาไปรักษาเขาสัญญาว่าถ้าหายดีแล้วจะมาเยี่ยมก็แยกย้ายกันแค่นี้ล่ะ
โอ้โหพีคในพีคว่ะสมหลามอ่ะก็คือมนุษย์ต่างดาวที่มาตามหามนุษย์ต่างดาวที่คือเซนฟูซาเดที่ออกตามหามนุษย์ต่างดาวโอ้ยงงอ่ะ ในที่สุดก็จบได้สักทีนะทหารเอามันไปประหาร
อุ้ยลืมบอก
อะไรอีก
ก็เนี่ยก่อนจากการพ่อแม่สมหลามให้ไอ้นี่มาด้วย
อะไรอ่ะ
อัญมณีแห่งดาวเมดิเตอร์เรเนียน
แล้วมันยังไงอ่ะ
ตอนแรกข้าก็ไม่คิดว่ามันจะยังไงหรอกนะแต่หลังจากนั้นกลับมีองค์กรลึกลับตามล่าข้าไม่หยุดหย่อนเลยนะสิ
องค์กรอะไรอีกอ่ะ
องค์กรพิทักษ์แห่งแอนโดรเมดา ข้าจะเล่าเรื่องการผจญภัยต่อสู้หนีตายเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ช่วงชิงอัญมณีแห่งเมดิเตอร์เรเนียนให้ฟังเอาไหม
เอาฟังฟังเฮ้ยไม่ฟังไม่ฟังข้าเนี่ยจะฆ่าเจ้าแล้วทหาร
มันเริ่มขึ้นนับจากวันที่7ของการได้รับอัญมณีเม็ดนี้มาตอนนั้นข้าพักผ่อนอยู่ในบ้านกับท่านพ่อจู่ๆก็มีแสงสว่างวาบและพลังงานแม่เหล็กบางอย่างฉายลงมาจากท้องฟ้า มันดูดเอาอัญมณีทุกอย่างขึ้นไปทรัพย์สมบัติของพ่อข้าแทบไม่เหลือเลยเปล่าที่ไม่เหลือเพราะพ่อเล่นไฮโลเสียตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วนะลูก ขอโทษที่โกหก อ้าวไงเงี้ยท่านพ่อโกหกข้าทำไม
จะเล่าต่อไปเนี่ยฮะ ฟังอยู่
เดี๋ยวสิไม่มีใครบอกเหรอว่าคนเขาคุยกันห้ามแทรกมา
เออเออขอโทษขอโทษ
ท่านพ่อ แล้วตอนที่องค์กรพิทักษ์แห่งแอนโดรเมดาบุกเข้ามา แล้วพ่อบอกว่าเขากระทืบพ่อแล้วกระชากสร้อยไปล่ะ อ๋อ อันนั้นจริงๆแล้วโดนเจ้าหนี้กระทืบนะหมายความว่าไง แต่เรื่องที่เขาจับลูกไปที่ยาวยูซิลิสที่มีความร้อนถึง1,000 องศา จนเจ้าต้องพบกับอันตรายมากมายนั้นข้าไม่เกี่ยวนะ
ฮะ โอ้โห ว่าไงนะ
ไม่เกี่ยวงั้นเหรอท่านพ่อ มาเคลียร์กันเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ยกราบทูลลาท่านเจ้าเลียค่ะตรงนี้ก่อนแล้ว ท่านพ่ออย่าหนีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวองค์กรอะไรอ่ะ อัญมณีอะไร ดาวโอซิริสไหนอ่ะ กลับมาเล่าก่อนเฮ้ยเอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ว่ะ
และแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคืนที่เซฟูซาเดรอดชีวิตมาได้ ถึงแม้ว่าเรื่องราวของสมหลามจะจบลงแบบ happy ending แต่กลับมีเรื่องราวการผจญภัยใหม่ที่น่าติดตามเหลือเกิน แล้วแบบนี้ท่านสุลต่านเซาเรียจะได้ประหารเซฟูซาเดได้สมใจสักทีไหมเนี่ย เอาเป็นว่าอย่าลืมติดตามชมพันหนึ่งโรตีตอนต่อไปได้ในสัปดาห์หน้านะคะ